ร้านมานิตระนองการเกษตร จำหน่ายสินค้าทางการเกษตร อุปกรณ์การช่าง และสินค้าเบ็ดเตล็ดอีกมากมาย ร้านเราก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เริ่มจากร้านขายสินค้าการเกษตรที่มีพื้นที่ไม่ใหญ่มาก จนได้ขยายมาเป็นร้านใหม่ในปัจจุบันที่มีพื้นที่รองรับลูกค้ามากขึ้น ถ้าพูดถึงร้านขายสินค้าการเกษตรในจังหวัดระนอง หรือในระดับภาค ร้านเรามีสินค้าและอุปกรณ์การเกษตรครบครัน สามารถตอบโจทย์และรองรับหลากหลายกลุ่มอาชีพ ซึ่งไม่ใช่แค่อาชีพเกษตรกรเพียงกลุ่มเดียว โดยจุดเด่นของทางร้านที่สามารถครองใจลูกค้าได้คือ การบริการที่เข้าใจในความต้องการของลูกค้า เข้ามาหาเราคือจบครบทุกอย่าง รวมถึงการให้คำปรึกษาแนะนำทั้งก่อนและหลังการขาย ปัจจุบันการแข่งขันทางธุรกิจค่อนข้างสูง เราจะต้องตามให้ทันยุคสมัย ศึกษาการขับเคลื่อนการเกษตรด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อเข้าถึงความต้องการของลูกค้า และในด้านการบริการ ทางร้านมุ่งมั่นที่จะพัฒนาร้านที่ไม่ได้ขายสินค้าเพียงอย่างเดียว แต่จะพัฒนาร้านให้เป็นที่ปรึกษา และมีการบริการติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่าง เครื่องมือทางการเกษตร เครื่องกรองน้ำ ระบบโซลาร์เซลล์ ระบบไฟฟ้า ประปา สมาร์ทฟาร์ม และอื่น ๆ ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ร้านมานิตระนองการเกษตรยังคงครองใจลูกค้าจนถึงทุกวันนี้ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าของทางร้าน สามารถเดินทางมาที่ร้านมานิตระนองการเกษตร หรือเข้าชมสินค้าผ่านทางออนไลน์ได้เลย